ฟุตบอลสุดสัปดาห์ครับเตะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับมาพร้อมกับประเด็นมากมายครับก็เรียกว่ามีทั้งข่าวดีข่าวร้ายเอามาทุกคนรับชมรับฟังกันนะครับเดี๋ยวมีอะไรกันบ้างสามประเด็นวันนี้ที่เราจะเอามาหยิบยกนะครับ สวัสดีทุกท่านทางเพจล้ำหน้านะครับอยู่กับผมปาโออีกแล้วนะครับเจอกันอีกแล้วในขยี้หลังเกมนะครับเริ่มต้นที่บิ๊กแมตช์ก่อนเลยครับเกมคู่ระหว่างเชลซีครับเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพิ่งจบไปเมื่อสดๆร้อนๆเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเลยนะครับผลสกอร์ตามที่เราเห็นแล้วครับจบด้วยการเสมอไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งเนี่ยรูปเกมเนี่ยโอ้โหถ้าใครดูเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเกมรุกของเชลซีดุดันมากๆครับจนทำให้ครึ่งเวลาแรกเนี่ยผลสกอร์ที่มันห่างกันถึงขนาดนี้เนี่ยโอกาสยิงของเชลซีมันห่างชั้นกับแมนยูมากครับสิบต่อหนึ่งครับแล้วเปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยต่างกันลิบลับครับตอนนั้นเนี่ยเชลซีครองบอลหลัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรียกว่าเชลซียิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่เข้าจะดีกว่าครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย เด เค อาร์ ยังโชว์ super save ได้อย่างเหนียวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพวกเขามาในรูปแบบต่างไปจากทุกทีครับเรียกว่าครึ่งเวลาหลังเนี่ยพวกเขาอาศัยเกมรับที่ค่อนข้างลึกมากๆครับทำให้เชลซีเนี่ยเจาะเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายค่อนข้างลำบากกลายเป็นว่านาทีที่สี่สิบเก้าครับมันเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันกับแฟนบอลเจ้าบ้านขึ้นครับจอร์จินโญ่ครับพลาดครับเรียกว่าจับบอลลั่นกันดีกว่าครับแล้วเป็นทางด้านของจาดอนซานโชหลุดไปดวลตัวต่อตัวกับเมนดี้ครับการยิงประตูของจาดอนซานโชในครั้งนี้ครับทำให้เจ้าตัวยิงประตูแรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จนั่นเองนะครับปลดล็อกสักทีครับจาดอนซานโชครับยิงสองนัดติดแล้วครับก็เรียกว่าเกมของแมนยูเนี่ยเริ่มจะดีวันดีคืนครับจนกระทั่งเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาครับนาทีประมาณช่วงราวๆหกสิบหกได้ครับที่แอรอนวิซาก้าไปสกัดทางด้านของเตียโกซิลบาครับจนเรียกว่าล้มในเขตโทษครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินทางด้านของแอนนี่เทเลอร์ครับก็เป่าเป็นจุดโทษทันทีครับจอร์จินโญ่ครับคนที่พลาดประตูแรกไปก็ลุกขึ้นมาสังหารยิงแก้ตัวได้นะครับผมหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมแต่ว่าหลังจากนั้นมันยังมีประเด็นอีกครับผมก็คือประเด็นที่แน่นอนครับว่าตอนนี้โลกโซเชียลเอาไปเล่นกันเป็นมีมเต็มไปหมดเลยครับนั่นคือประเด็นของเอดูอาร์เมนดี้ครับจ่ายบอลพลาดครับไปให้กับเฟร็ดครับผมจังหวะนี้เนี่ยไม่รู้ว่าตั้งใจยิงหรือว่าตั้งใจส่งคืนให้เมนดี้ครับคือเห็นได้ชัดว่าตัวไกลเนี่ยมันมีโรนัลโดกับเพื่อนร่วมทีมอยู่แต่ว่าเฟร็ดเลือกที่จะชิปครับผมแล้วก็เป็นไงครับชิปแบบนี้ก็ชิปหายเลยครับอย่างนี้จบเลยครับโอ้โหแล้วยังมีอีกอย่างนะเฟร็ดที่ว่าช่วงท้ายเกมหยิบโน้ตโพยมาดูแล้วก็คาริกส่งข้อความว่าต่อไปนี้มันยิงนะพอแล้วพอแล้วเฟร็ดพอแล้วคือพอเลยพอเลยไม่เอาแล้วเฟร็ดแต่ว่าท้ายเกมครับก็เรียกว่าโอ้โหเชลซีก็เกือบฝังได้เหมือนกันนะครับจังหวะที่ทางด้านของรูดิเกอร์ครับผมเรียกว่าสลัดตัวประกบแต่ว่ายิงเหินข้ามคานไปเลยครับเชลซีพลาดโอกาสครับกับการที่จะปิดฝังแมนยูครับก็เลยกลายว่าจบเกมครับเสมอไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมการที่เชลซีไม่ชนะแมนยูแบบนี้ครับก็เรียกว่านี่เป็นฤดูกาลที่สามติดต่อกันแล้วครับเพราะว่าไล่เรียงมาตั้งแต่ซารี่แลมพาร์ดทูเคิลเนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านเลยครับผมมีแต่เสมอกับแพ้ครับตอนนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอสักทีครับกลายเป็นว่าแมนยูเป็นของแสลงของเชลซีไปซะแล้วครับคารีครับสองนัดสี่แต้มก็เรียกว่าฟอร์มดีนะเวลานี้แต่ว่าเชื่อเหลือเกินครับว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงจะไม่เอาหรอกครับเพราะว่าต้องการที่จะรอราล์ฟ รังนิกนั่นเองนะครับรอให้เจ้าตัวเคลียร์เรื่องของ work permit ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ให้มาคุมทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากไมเคิลคาริกจะดีกว่านะครับไม่อยากให้เหมือนกับตอนที่โอเล่มาคุมชั่วคราวแล้วก็ฟอร์มดีแล้วก็เซ็นถาวรจนเป็นแบบที่ เราเห็นเมื่อโอเล่โดนปลดไปนั่นเองนะครับ ต่อจากเกมบิ๊กแมตช์ครับผมก็ไปดูเรื่องนี้ต่อเลยครับผมก็เป็นเกมเมื่อวันเสาร์ครับผมทางด้านของบุนเดสลีกาครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับบุกไปเยือนทางด้านของโวล์ฟบวกครับดูผิวเผินเหมือนเป็นเกมธรรมดาครับแต่ว่าการกลับมาของผู้ชายคนนี้ครับเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ครับเจ็บไปเป็นเดือนเลยครับผมเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ครับประสบปัญหาอาการบาดเจ็บค่อนข้างบ่อยมากๆครับฮาแลนด์เนี่ยหายไปเนี่ยดอร์ทมุนด์ก็เหมือนกับขาดใจไปเลยครับแต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วครับลงสนามมาประมาณช่วงราวๆครึ่งหลังครับนาทีที่เจ็ดสิบสามครับยิงได้หนึ่งประตูครับผมจากการลงสนามมาเพียงแค่แปดนาทีครับทำให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยฝังทางด้านของโวล์ฟบวกไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับการยิงของฮาแลนด์ครับก็เรียกว่าโอ้โหในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยตอนนี้เนี่ยยิงไปแล้ว ห้าสิบ ประตูครับจากการลงสนาม ห้าสิบ เกมในบุนเดสลีกาครับสถิติมาอีกแล้วครับ ยี่สิบเอ็ด ปีแต่ว่ามีสถิติเยอะแยะมากมายครับไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไมเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์เนี่ยถูกขนานนามว่าเขาจะเป็นตัวแทนของโรนัลโดหรือไม่ก็เลีโอเนลเมสซี่ในอนาคตนั่นเองนะครับคู่กับคลียนเอ็มบัปเป้เข้ามาเลยครับพูดถึงเอ็มบัปเป้ไปแล้วครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับเมื่อวานนี้ก็บุกไปเยือนแซงเอเตียนครับก็ชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับมีประเด็นเกิดขึ้นสองประเด็นด้วยกันครับนั่นคือประเด็นแรกเอาประเด็นเรื่องดีก่อนดีกว่านะครับนั่นคือเรื่องการทำแฮตทริกแอสซิสต์ครับของลีโอเนลเมสซี่นั่นเองครับฟอร์มเริ่มเข้าแล้วครับผมตอนนี้ลีโอเนลเมสซี่แม้จะไม่ได้มีประตูครับก็การทำแฮตทริกแอสซิสต์ในครั้งนี้ของเมสซี่ครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นลีกเอิงคนแรกครับที่เรียกว่าทำแฮตทริกแอสซิสต์ได้สำเร็จนะครับผมยินดีกับเมสซี่นะครับสร้างสถิติในลีกเอิงขึ้นมาอีกแล้วนะครับแต่ในความโชคดีเรียกว่ายังมีข่าวร้ายปนมาอยู่ครับผมนั่นคือช่วงท้ายเกมครับที่เนย์มาร์ครับถูกผู้เล่นของแซงเอเตียนครับทำฟาวล์อย่างรุนแรงแล้วข้อเท้าเนี่ยจะบิดงอแบบบิดสยองเลยครับผมเรียกว่าล้มทั้งยืนก็ได้ครับผมจนเจ้าตัวเนี่ยต้องถูกเปลี่ยนตัวออกช่วงท้ายเกมประมาณห้านาทีก่อนที่เมสซี่เนี่ยจะทำแฮตทริกแอสซิสต์ไปนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นข่าวร้ายของปารีสนะที่พวกเขาเสียกองหน้าตัวหลักไปนะผมเดี๋ยวยังไงต้องตามข่าวแล้วครับว่าท้ายสุดเนย์มาร์จะต้องพักนานแค่ไหนครับน่าจะขั้นต่ำเนี่ยผมว่าปิดปีใหม่แน่นอนครับผมและทั้งหมดทั้งมวลครับนั่นคือขยี้หลังเกมครับที่บายป่าโอ๊คเอามาฝากกันนะครับชอบในคอนเทนต์ของเราก็เหมือนเดิมเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจล้ำหน้าด้วยครับผม Facebook YouTube TikTok นะครับแล้วก็เจอกันใหม่กับขยี้หลังเกมในวีคหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับพบกันใหม่นะครับ